ดูดูแบบเขาเรียกอะไรนะ
พรีเมียม ไหนๆได้จับแล้วก็กดถ่ายเลยแล้วกัน
<laughs>
เนี่ยฮะ เป็นหนังสือที่คุณสุรบอส เพิ่งเพิ่งสอยมาเลยแล้วก็ไม่แกะซีลด้วยนะฮะ
อ่า แกะแกะอยู่
<laughs> แกะอยู่หนึ่งเล่ม นะฮะ แต่ว่านี่เล่มหนึ่งนะฮะ เกิดเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามเป็นสลามอ๋อ โอ้โห
เล่มสอง
ก็เป็นหนังสือของค่ายที่ได้เรียกได้ว่าโด่งดังนะ ไม่ว่าใครก็พูดถึงชื่อเขา นะฮะ
ยังได้ยังได้มาไม่ครบนะฮะ
เรื่อง เออเรียกได้ว่านี่คือเป็นหนังสือที่ทำดี ซีลดี รูปเล่มสวยนะฮะตรงสันเนี่ย
อ่า
มีความโค้งมนนะทำให้ดูพรีเมียมนะฮะ ดีทุกอย่าง ราคาก็ไม่แพงด้วย นี่ก็เจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหม ผิดอย่างเดียวครับ พิมพ์น้อย พิมพ์น้อยซะจน คือเออของมันกลายเป็นของแรไปทำให้พ่อค้าหน้าหืมทั้งหลายเนี่ย
ของแรของแร ของแร
<laughs> เขาเขาเอามาโกงราคากันแบบว่า คือผมเห็นในในเฟซในเน็ตน่ะ พวกปกพิเศษที่เขาเอามาขายกันเก้าสิบร้อยกว่าบาทเนี่ย แต่ว่าพ่อค้าเอามากดซะแบบว่าสามพันกว่า โอ้โห แม่เจ้ารุนแรงเหลือเกินนะฮะ อันนี้ก็เป็น เกิดใหม่ที่กุสลามตัวแล้วเล่มหนึ่งนะฮะ คุณสุรวัฒน์เขาไป ไปสอยมาจากอ่า Shopee นะฮะ
ช้อปปิ้ง
ซึ่งได้ไม่ครบ
ได้ไม่ครบ
เออก็เดี๋ยวค่อยตามเก็บกันไปนะฮะ นี่ฮะ ปกเล่มหนึ่งประมาณนี้ นี่ข้างหลังก็คือเวอร์โดล่านะฮะ เทมเพลสโตนี่โอ้โห
ตกตก
แม่นมาก นะฮะ แล้วก็ข้างหน้าคือริมูรุนะฮะ พระเอกของเรา สลาม สลาม ใครยังไม่ได้ดูนะ แนะนำอนิเมะซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองก็ถือว่าเข้มข้นนะ
ชอบชอบ packaging อ่า
packaging
packaging เอาไปเล่มสองเฮ้ย
อันนั้นเล่มสาม
โถ่เอ้ย
นะฮะ เล่มสองนี่เล่มสองมันจะบางลงกว่าเล่มหนึ่ง เยอะอยู่นะ เนี่ย ทุกคนดู เล่มหนึ่งเอ้ยเล่มเล่มหนึ่งแบบจะหนาโคตรอะเล่มสองมันจะบางลงนะฮะ
มันมันจะหนาเฉพาะแค่เล่มหนึ่งแหละ
ใช่ เพราะว่าเล่มหนึ่งเขาแบบว่า ปูเรื่องไง
เกริ่น
ปูเรื่อง
เกริ่น
เกริ่นต้องยาวหน่อยนะฮะ
เกริ่น
เล่มสองนี่ก็คือเอ่อนางเอกชื่ออะไรนะ อ่า ประมาณนั้นนะฮะ
ได้ไง
เนี่ยพอผมมาถ่ายแบบว่าเหนือแสงปุ๊บ แสงแยงตาฮะ ไปฮะ ต่อไปเล่มที่สามฮะ นี่หน่วยทีม โอ้สาวน้อยคนนี้นี่ สาวผมชมพูนี่ผมโคตรชอบชอบมาก นะฮะ
อะไร
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ผมจำชื่อไม่ได้ด้วย ชิงอารากิโทมุโระ
ชิออน
อ่ะชิออน อ๋อ ชิออน
ใช่ไหม
ไม่รู้
ชิออนเฮ้ย
ไม่แน่ใจ ไม่ได้ดูฮะ
โถ่เอ้ย
อันนี้ขออนุญาตไม่ไม่แกะซีลออกนะฮะ เนื่องจากว่ากลัวมูลค่ามันจะ drop ลงนะฮะ
อ่า
เออ แต่มีเล่มแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างใน เดี๋ยวได้ดูข้างใน แต่ว่าเป็นท้ายคลิปนะฮะ อย่าเพิ่งกรอไปไหนนะฮะดูปกให้ครบก่อน
เอาถ้างั้นถ้างั้นเก็บก่อนเก็บก่อนถ้าเก็บก่อน
ต่อไปก็เล่มที่สี่ใช่ไหมโอ้โหเรียกได้ว่าเก็บเนี่ยจบซีซั่นหนึ่งแล้วนะเนี่ยเล่มสี่เนี่ย
บ้า
นี่ไงก็พูดแห่งป่าออกมาใช่ไหมไปสู้กับไอ้หมู
จบ จบซีซั่นหนึ่งประมาณเล่มที่สิบ
เหรอ
สิบเอ็ด
โอ้ซีซั่นหนึ่งยาวอ๋อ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 
เห็น เห็นเห็นว่าสิบสองสิบสอง
ยังต้องไปยังต้องมีช่วงไปโรงเรียนอีกเนาะไปเป็นคุณครูนะฮะ อันนี้พูดแห่ง ขุนเขาป่าไม้
นี่จะมาเจอออกอีกออก
เออนี่เจอออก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 หมูหมูหมู นะฮะ เล่มห้า คือรูปเล่มเนี่ยมันดูดีผมผมชอบตรงที่มันสันมันเนี่ยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ได้สัมผัสนะฮะตรงสันมันเนี่ย มันมันจะไม่มันจะไม่คมนะมันจะแบบมนมนอ่ะมนมน นะทำให้มันดูแบบพรีเมียม
กลิ่นกลิ่นกลิ่น
กลิ่น ไม่ได้กลิ่นได้กลิ่นพลาสติก
เหมือนไม้ไม้ไอติมเหมือนไม้ไอติม
<laughs> เนี่ยฮะเล่มห้าเดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรสักอย่างกับ แสงที่มันลอดเข้ามา ว้าบนี่ อ่ะช่วยได้เยอะ
จอมมันมิลิน
<laughs> ต่อไปก็เล่มหกนะฮะจอมมารมิลิน ใช่ไหม
ใช่
อันนี้นี่เขาค่อนข้างโชว์ส่วนทรงองค์เอวนะ สวยงามฮะข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นจอมมารใส่ใส่ชุดเมด
ยังไงจอมมันก็มี
ต่อไปก็เล่มเจ็ดสินะ อ่า ลูกลูกน้องของริมูรุแต่ละคนนี่เอกลักษณ์ดีเหลือเกินนะฮะ ออกโมเดลมาทีนี่ น่าซื้อน่าหา
เก่งนะคนนี้เก่งนะ
โอ้น่าโอเกอร์เออ
พอพอทำคลิปปุ๊บ ชื่อตัวละครหายไปหมดเลย
<laughs> ตอนแรกจำได้อยู่นะแต่เขาคือโอเกอร์นะฮะเป็นชื่อเผ่าพันธุ์นะ
อ่า เป็นองค์ชายหรือเปล่า
องค์ชายใช่เป็นองค์ชายของเผ่า
ชาย
ซึ่ง ระหกระเหินเล่ร่อนมาเจอริมูรุแล้วก็โดนเก็บมาเลี้ยงแล้วก็เชื่องเลยทีนี้
โอ้ มือมือมือซ้ายหรือว่ามือขวาเขานี่แหละเก่งอย่างนี้นะระดับเทพเลย
เออ ต่อไปก็เล่มที่แปดนะฮะโอ้เล่มนี้ที่เจอกับสัตว์อสูรยักษ์ในตำนานนะฮะ
ประวาน
เออเป็นปลาวาฬ ปลาวาฬบินได้นะฮะ
<laughs> ประวานบินได้
เรียกได้ว่า ตอนภาคเนี้ยใช้เวลาในอนิเมะค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันกว่าจะ ทำอะไรได้เสร็จนะฮะแล้วก็ปูเรื่องอยู่นานเลย เล่มแปดนะฮะอันนี้ เราข้ามเล่มไหนไปหรือเปล่าไม่ข้ามนะ
ซีซั่นไม่ค่อยเยอะนะไอ้เล่มเก้าแก่แล้ว
เออต่อไปเล่มเก้าเล่มเก้านี่แกะแล้วนะฮะเดี๋ยวผม
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เออนี่เดี๋ยวให้ดูข้างในเดี๋ยวให้ดูข้างในแต่ว่าท้ายคลิปนะฮะท้ายคลิป นี่ดูปกไปก่อนนะฮะ กลิ่นกลิ่นคุณผู้ชมดมดูฮะ
ไม้ไม้ไอติม
เออกลิ่นมันจะเหมือนไม้ไอติมสมัยปียุคยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นะเนาะ
อ่า เอา เอาเกิดท่านเหรอ
เออมันจะเป็นประมาณนั้นนะฮะกลิ่นแบบ เออแบบนั้นเลย เอ๊ะมีน้ำปะเนี่ย
ข้ามข้ามมาที่เล่มสิบเอ็ด
ต่อไปก็เล่มสิบเอ็ดเลยนะครับเพราะว่าเล่มสิบไม้มี
โอ้ย
<laughs> ไม่
ห้ามห้ามหาไม่ได้
หาไม่ได้เลย
ต้องรอสำนักพิมพ์รี
เอออันนี้คือพูดของริมูรุใช่ไหม หรือพูดของนักเรียนเขา
ไม่ใช่ ของนักเรียน
เออของนักเรียนเขาเนี่ยฮะ ประมาณนี้นี่นี่คือเริ่มเข้าภาคของ วัฒนธรรมโรงเรียนแล้วนะ
ใกล้จะจบซีซั่นซีซั่นแรกแล้ว
อ่าใกล้จบซีซั่นหนึ่งนะ
จบแล้วแหละ เพราะว่าเล่มที่สิบสองเราหาไม่เจอแล้ว
เออต่อไปก็เล่มที่เท่าไหร่ละ
สิบห้า
สิบห้าเลยนะฮะข้ามจากสิบเอ็ดมาสิบห้าเลยนะฮะ
ใช่
เรียกได้ว่าโดด <laughs> โดดแบบโดดเยงเลยอะ <laughs> โดดไกลมาก นะฮะข้ามมาสิบห้าโอ้โห สุดยอดสวยงาม นะฮะข้างหลังนี่สวยงาม สิบห้านะฮะ คือราคาที่ได้มานี่ก็ไม่ไม่แพงเกินไปด้วยเนาะ
ไม่แพงไม่แพง
ต่ำกว่าปกทุกอันเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่มีมีแพงกว่าอยู่ประมาณเล่มสิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
มันจะร้อยหนึ่ง
เหรอ
แต่โดนโดนโกงราคามา
โดนโกงราคาไปนิดนึง ก็แนะนำให้ลองหาดูใน Shopee หลายๆร้านดูนะฮะเผื่อใครอยากได้ตามไง
รวมๆเอาจำๆเอาเจอ
แต่แต่แนะนำว่าหาดูใน Shopee ดีๆแล้วก็ไม่ต้องไปดูในสำนักพิมพ์นะฮะเพราะว่าไม่เหลือให้คุณซื้อหรอก นะฮะไปไปขอซื้อมือสองเอาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่า
ใช่
นะฮะต่อไปก็เล่มที่สิบหกนะฮะล่าสุดที่ได้มา มันเหลืออีกกี่เล่มนะ
อันนี้น่าน่าจะเป็นเล่มปัจจุบันแหละ
ปัจจุบันคือเล่มสิบหกนะงั้น
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเวลูโดล่ามีร่างคนแล้ว
อ๋อนี่ฮะอันนี้เป็นการ spoil นิดนึงนะฮะนี่คือเวลล่าร่างคนนะฮะ
เล่านะโดโลล่า
นี่แล้วก็ริมูรูนี่ก็ดูแบบว่าเคร่งขรึมนะเฉียบนะ นะฮะเวลดูล่าเทมเพลตนะฮะ
นี่ไงดูดู ตีพิมพ์ปีสองพันยี่สิบ
ไหนวะ
คุณจะเห็นประมาณนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่า
นี่ฮะ นี่ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นกระดาษกรีนลีดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ใช่แหละเพราะว่า เขาแนะนำเขาใช้แบบถนอมสายตากันเยอะนะฮะ
อ่า
มาฮะเรามาลองดูภาพข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อาจจะมี spoil บ้างเล็กน้อยแต่ไม่แน่ใจว่าคงไม่เยอะหรอกเนาะเพราะว่ามันยังอยู่ในซีซั่นหนึ่งอยู่เลย
คนดูคง อ่าคนดูน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ
อืมตอนไปเอาอ่า
อ่ะ
นายช่างแคระแน่นอนคนแคระ
เหรอ
เออ น่าจะใช่
อะไรแนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละคร
อ๋อนี่
ขอดู
ชูนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชูอันชูนะชูนะ
อ๋อชูนะ
เออชื่ออันชื่ออันคือดาบดาบ
ชื่อออนคือนี่นี่ดาบใหญ่ดาบใหญ่ชื่อออนไม่ใช่แค่ดาบ
ดาบใหญ่ดาบใหญ่ ดาบใหญ่
อ่ะดูลายเส้นนะดูลายเส้น โอ้ ไปฮะลายเส้นของ light novel นะฮะ
เรียกได้ว่าคมกริบ
คือการพิมพ์นี่คือคมกริบ
อ่า
คมกริบแบบกริบอ่ะ
ตัวหนังสือน่าจะเป็นไทยสารพัน
แน่นอน คุ้นหูคุ้นตาฮะ
ไปนี่นี่ดู
นี่โอ้ผมชอบภาพนี้มากดูดิ
นี่ ดีมากเลย
เนี่ยฮะโอ้โหสุดยอดดูรายละเอียดของภาพนะฮะ เนี่ยมีวูฟอยู่ด้วย จำชื่อไม่ได้ด้วย
ไหนบุ๊กอ๋อนี่
เนี่ยแอบอยู่แอบอยู่
ก็ชื่อแหละ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมดูดูดูลายเส้นของเขานะฮะ ถึงมันจะเป็น light novel มาก่อนแล้วค่อยมาทำเป็นมังงะทีหลังแต่ว่าลายเส้นนี่ก็ไม่ไม่ด้อยเลยนะ
ให้ดูแค่นี้แล้วกัน
อืมนะฮะ
แล้วก็ตอนตอนท้ายไหมดู
ตอนท้ายตอนท้าย
ดูดูดูท้ายเล่มจะมี
คือมันมีแบบว่าเซอร์ไพรส์เรามากคือตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะได้อันนี้ด้วย
อ่า
มันจะมีนี่ฮะ
เดี๋ยวนะ ประมาณนี้เลยไหม อ่านี่
อ่าใช่นี่นี่
จะเป็นนิยาย
กลับอีกนะนี่
กลับไปเยอะแหละเพราะว่านิยายมันยาวมากเลย
นี่นี่นี่ไอ้หน้าดำๆเนี่ย
น่าดัง
นี่นะฮะ มันคือนิยายเสริม
นิยายเสริม
บันทึก แบบ บทการพูดแบบว่าคือมันคือเรื่องเสริมอ่ะคือ
อ่า
บางทีในอนิเมะในในมังงะมัน อธิบายไม่ละเอียดแล้วมันข้ามไปเยอะใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะมีแบบว่านิยายอธิบายเสริมซึ่งซึ่ง
ใช่ ชื่ออืม
ซึ่ง
ถึงโชะถึงโชะ
ซึ่งไม่ใช่น้อยๆนะคือนิยายนี่คือหลายหน้าเหมือนกันนะประมาณเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ปึกอะปึกอะ <laughs> แล้วท้ายเล่มอีกก็ยังจะมีแบบว่า artwork แบบว่าการดีไซน์ด้วยนะเนี่ยแบบว่าแต่ละฉากแต่ละฉากอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการพูดคุยกับนักเขียนหรือว่าการโครงร่าง blah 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 นะฮะ
ขีดขีด
เขาเรียกว่าเป็นการเปิดคลังภาพประกอบเลยก็ว่าได้เออนี่เขาเขียนอยู่เนี่ยเปิดคลังภาพประกอบนะฮะ คือ คุ้มนะ สำนักพิมพ์ที่เขาเอาใจใส่นะ
เนี่ย โอ้เป็นการสเก็ตภาพแบบสวยนะสวย
เออ สเก็ตแบบนี้นี่เอามาลงเลยยังได้ นะฮะ
<laughs> โอ้
เทียบกับอาจารย์บางคนนะฮะที่เขียนการ์ตูนแบบว่าชื่อย่อตัว H สองตัวนะฮะ ก็
อะไรวะไอ้สองตัว
Hunter Hunter
อ้า
เออ
ย
อันนั้นก็คือช่วงช่วงแรกก็สวยนะแต่หลังๆนี่ใช้ตีนเขี่ย นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เป็นการแบบว่า special
ไปเชี่ยว
special แบบสี่คลิปติดเลยนะแบบว่าคุณนี่หักโหมเหมือนกันนะ ในระยะเวลาไม่ถึงเดือนเนี่ยโอ้โห
ฟาดไปสี่เรื่องห้าเรื่องแล้วเนี่ย
หนักมากหนักมาก
เต็ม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 
นะฮะเรียกว่าโปรโมทช่องกันแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปของคุณสุรบอส ซี เอช เนี่ยลงสี่วันติดเลยนะฮะเป็นสัปดาห์ special อ่ายังไงก็ผมก็จะพยายามทยอยลงคลิปที่ผมดองดองดองไว้เนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ แต่ผมว่ามี special อีก อันนี้อ่า
เขาช่วยยังไงวะ
แต่ว่าเป็นว่าย้อนย้อน
เดี๋ยว
คือ
ลืม
ลืมลืมลืมว่ามันมันมีเกร็ดของเรื่องนี้นิดนึงก็คือ คืออันเนี้ยมันเป็นหนังสือแบบว่าเนื้อเรื่องหลักก็จริงแต่ว่ามันจะมี มีหนังสืออีกเซตหนึ่งใช่ไหมหรือว่าเออเป็น
อ่ะ มันจะมีแบบแบบเป็นคล้ายๆ The Movie
เออมันจะมีแบบ The Movie แล้วก็เป็นภาค spin-off
อ่า spin-off
แต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องแยกอีกอีกไทม์ไลน์หนึ่งใช่ไหม
เป็นเป็นน่าจะเป็นเที่ยวโลกปีศาจอะไรสักอย่างนี่แหละ
เอออีกอันนึงอ่ะซึ่งอันนั้นอ่ะคุณคิดว่าไงฮะมาไหม
มีประมาณมีประมาณเจ็ดแปดเล่มถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
คิดว่าจะมาไหม
ไม่มา
ไม่มา
ไม่มีตังค์
เราแค่พูดถึงเฉยๆนะฮะอันนี้คือ
<laughs>
เราเอาในเรื่องหลักแล้วกัน
ใช่
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
ประมาณนี้ประมาณ